ดี๋ยวจะลงไปที่
ทำหมดเลย
ทำอะไร
ไปไปตัด
อ่ะอยู่ญี่ปุ่นกี่ปีแล้วคะ
ไอ
สามสิบปีแล้วค่ะ
ไอไอไอ
อ่า เป็นไงคะ
กิ่ง
บูโด
คิดถึงบ้าน
เออ
คือตัดกิ่งแล้วก็ทีนี้
ไหมคะ
เออ
ก็สีกิ่งให้มันละเอียด
ปกติแล้วค่ะ
ทีนี้ตอนห่อสีน่ะ
เพราะอยู่มาสามสิบปีแล้ว
แล้วอีนี่นะมัน
อา
ค่ะ
ทำงาน
สาวกลับบ้านบ่อยไหมคะ
ไม่เกรงใจลูกน้องเลยอ่ะ
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อย
ปีละครั้ง
ทำแบบไม่สุดเลย
นะคะปีละครั้ง
ใช่
เออ
ทำสองวัน
แต่ช่วงนี้โคโรนา
ยังดี
ถ้าพรุ่งนี้ไปทำอีกกูไม่
ไม่ได้กลับ
อ๋อว่ามีเป็นโคโรนากันไม่ได้กลับกันนะคะ
ไปแล้วนะ เพราะว่ากูป่วยแล้ว แต่ก็ได้
ค่
อีก
ทำงานอะไร
ะ
ชั่วโมงไปทำสองวันก็ได้มา
คะอยู่ปะอยู่ประเทศ
สวัสดีค่
สี่
ญี่ปุ่นทำงานอะไรคะ
ะ
มาสี่ก็ซื้อเหล้านั่นน่ะ
เอาละไปทุกที่ค่ะ
กูก็น้อยใจ
อ่า
ขอให้มี
มึงก็ไม่โทร
มีอะไรก็ไป
งาน
ถามกูซัก
นะคะ
มีอะไรก็ไป
คำกูขอเหล้า
อ่า
ของหนูทำสวนค่ะ
ค่ะทั้งสวนทั้งอะไรไปหมด
ของหนูทำสวน
เออ
ไม่รู้ว่า
ค่ะ
องุ่นค่ะ
มี
ทำตัวเงิน
แต่เป็นลูกค้า
ค่ะทำ
มา
ที่แสน
สวนองุ่นเลย
ถ่าย
ดีนะ
คิดถึงบ้าน
ถ่ายทอดให้ดูว่าชีวิตคนไทยใน
กูก็เกรงใจ
แต่ก็ไม่
ประเทศญี่ปุ่นนะ
มึงอะเลย
เกรงใจเฮียอะไร
คะ ตอนเย็นๆก็จะรวมกัน
ลอกคลองก็เอาค่ะ ลอกคลองก็เอาค่ะ
รอของเอาขอให้เป็นเงิน
ทุกอย่างเอาหมด
ชั่วโมงละเท่าไหร่คะ
ชั่วโมง ถ้าลอกคลอง
ถ้าเป็นบ้านเราก็อยู่ประมาณตอนนี้ราคาเงินก็คงประมาณสองร้อยสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
สามร้อย
อ่าสองร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งชั่วโมงเออต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ต่อชั่วโมงนะ ค่ะ แต่เราทำสิบชั่วโมงค่ะ
อ่าสิบชั่วโมง
ค่ะอย่างน้อยก็แปดชั่วโมงค่ะ
อ่า
โอ้โห
สองพันเก้าร้อยบาท
เอาจริง
วัน
ๆ
ต่อ
เลย
นะเพราะหนูทำนะจริงๆนะแปดชั่วโมงนะแม่
หนึ่ง ต่อหนึ่งวันอืม
เอาจริง
วะนี่กินอะไรกันคะก๋วยเตี๋ยวหรือไงคะ
ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เกาเหลาค่ะ อันนี้เกาเหลา
เกาเหลาค่ะ
วันนี้
เกาเหลา
อ่า
เจ๊หงเอาไก่มาแล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา
อ่า
เอ่อหมูค่ะ
อ้าวโออิชิโซ่น่ากินจังเลยนั่นอะไรคะนั่นน่ะปลา
นี่ไง ค่ะ
อ่ะอันนี้
ปลาญี่ปุ่นอันนี้แค่หมู
อันนี้แคบหมูเจ๊เองค่ะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
เจ๊เจ๊เอามา
แล้วแล้วแล้ว
ไม่ได้พูดเล่นนะ
ขายมาส่งค่ะค่ะเออ
กินได้ทุกกับทุกอย่าง
แล้วเจ๊ตังจ่ายไปแล้วแค่หมูจ่ายเอามาให้ยังคะ
เดี๋ยวกระโดดทีบเลยนะคะ
อุ้ยตายค่ะ บอกแล้วอย่าพูดเพราะ
อยู่นานอีชนตีบ
แม่ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อีชนตีบ
ค่ะ
น้ำตก แล้วก็ใส่แคบหมู
ค่ะ
อ่า
นะอร่อย
ให้ไปแล้วนะคะเออ
เมื่อเธอพอ
น้องปิ๊ก
น้อง
น้องปิ๊ก
ฉันจะ
ปิ๊กอยู่ไหนน้องปิ๊กอยู่ไหนลูก
เออ
ลอย
ปิ๊ก
ปิ๊ก
อยู่ตรง
เอ้ย
มาสวัสดีเถอะทาง้บ้านหน่อยคนไทยหน่อย
นี
ปิ๊ก
เจ๊
อืม
ปิ๊กเอ้ย
หมง วันนี้กูจะกลับบ้าน
อ่ะ
มาสวัสดี
แล้วนะ
อ่า
แต่
สวัสดี
ก่อน
กู
FC ก่อน
เมาก่อนอยู่กับไอวีวันนี้มันจะมีความสุขอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือเลิกงานมาก็มานั่งตรงนี้มันก็จะทำอะไร
อ่า เอา
พี่ปุ๊กปิ๊ก
ให้กิน
อ่า
สารพัด
ก็อยู่นี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ
อืม อ่าอย่า
เพราะว่าอยู่นี่เราก็ได้หาเงิน อยู่บ้านเราก็กลับไปหาเงินเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่ามันจะได้น้อยกว่านี้หน่อยนึง
มามาฟัง
นะแม่เนาะ
มาฟังสาวไทยในประเทศญี่ปุ่นระบายความใน
จ้ะ
เจ๊มึงอ้วนขึ้นนะ
ใจให้ค่ะ
โอ้ยอ้วนเยอะไม่ได้น้อย
อ่า อืม
โอ้โหดู
หนูให้แม่ไปใบ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ใบสอง
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์
ก็ไป ไปเช็คหมดแล้วไม่มีอะไรเลย
กด subscribe ให้เจวันด้วยค่ะ
ค่ะ
มาเล่นก็ไม่มีแล้ว
อ้าว อ่าสวัสดี FC ค่ะ ลาบ๊ายบายบ๊าย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายอ่าบ๊ายบายค่ะอ่า
บ๊ายบายค่ะ
มาค่ะ
เจอหน้ากันเจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ
ดีใจด้วยนะ
ชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างค่ะ
มีมีคน ติดความสวย
ไอ้หนูรักแม่ไง
อ่าสวัสดีค่ะ FC วันนี้พามาซื้อของมาขายขายของมาส่งของ
มาขายของค่ะ อ่า
อพาร์ตเพื่อนๆค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี FC ค่ะอ้าวน้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แมม
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าน้องตอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC เจ๊วงสวัสดี FC นะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
มึงบังคั
วันนี้มีแค่หมู
ะ
บกูทุกวัน
นะคะ อร่อยอร่อยมากเลย
วัน
จะให้กูสวัสดี
แค่หมูของแม่วัน
แค่หมู
อะไรนะ
ค่ะ
แม่อร่อยมากเลยค่ะ ของแม่หมงก็อร่อยเออ
อ่า อ้าวมีอะไรอ่า สั่งถึงคนประเทศไทยไหมคะ
คิดถึงคนประเทศไทยนะคะ
เอ่อบอกแม่แม่ด้วย เออบ้านเราเป็นไงกันบ้าง ประเทศไทยเป็นไงมา
บ้านเราหนาวไหมคะ บ้านเราแล้วก็ร้อนไหม
อยู่จังหวัดอะไรคะ ประเทศไทยอยู่จังหวัดไหนคะ
กำแพงเพชรค่ะ คงจะร้อนน่าดู
โอ้กำแพงเพชรอ๋อ
ของหนูอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อ้าว
ของหนูอยู่ร้อย
สาวร้อยเอ็ดค่ะมาฝากเออ
ค่ะ ของหนูอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
ฝากความถึงคนถึงร้อยเอ็ดเลยค่ะ นี่มาอยู่ญี่ปุ่นกี่ปีแล้วคะ
ที่ ญี่ปุ่นห้าปีค่ะ
ห้าปีแล้ว
ค่ะพาสปอร์ตหนูหมดนะ
อ๋อห้าปีแล้วค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
ห้าปีค่ะ ค่ะแต่ชอบรักมากค่ะ แต่ว่าก็ยังรักบ้านเราเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์กลับมา
คิดถึง ปลูกบ้านได้ยังคะ
ปลูกบ้านได้แล้วค่ะ แต่ว่า
กี่หลัง
บอกไปด้วยสิว่า.